ครับแล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่ในคลาสครับเขาเรียกว่าคลาสตีความในบทเพลงครับเหตุผลที่เราต้องตีความหมายในบทเพลงนะครับเพราะว่าเราจะได้ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ถูกใช่ไหมผมอยากเสริมเรื่องนี้เข้าไปว่าแบบผมว่ามันสำคัญเพราะแบบว่าบางทีอ่ะอารมณ์มันออกไปอย่างนั้นจริงแต่ถ้าวิธีการร้องเราออกมาไม่สบายอ่ะมันก็จะมา
ได้
มันจะยังไม่มีความสุขมันจะฟังไม่มีความสุข
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับวันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสเข้ามาฟิตเนสอีกหนึ่งครั้งนะครับ <laughs> ก็ หลังจากที่ไม่ค่อยได้เข้านะครับ <laughs> ก็หลังๆนี้พยายามเข้ามาฟิตนะครับให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ เพื่อที่ จะได้ ดูดีเวลาออกเท็มโป-โป้นะครับ <laughs> ก็พยายาม burn อยู่ครับ เพราะว่าก็รู้สึกว่าหน้ากันออกกล้องเราอ้วนมากเลยครับ แม่ด่าครับ <laughs> ก็ นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับกันหนัก 62 ครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายกันอยาก หนักแค่ได้ 60 นะครับ อีก 2 โลครับ ไปดูพี่ๆอีก 2 คนนะครับ แต่ดูคนแรกก่อนเลยครับ พี่แบงค์ครับ ไปดูครับว่าเล่นอะไรอยู่นะครับ
ตอนนี้นะครับก็กำลังจะเพิ่มกล้ามเขาเรียกอะไรนะพี่ กล้ามอะไรนะพี่กล้ามหน้าอกใช่ไหมพี่ปกติจะเล่นสีส้มนะครับแพนไปดูด้วยนะครับผม แต่วันนี้คือเกรงใจกล้องครับ แดงครับแดง เออสีแดงครับ อ๋อปกตินะครับก็มาฟิตเนสก็เกือบทุกวันนะครับอาทิตย์ละประมาณ3วันครับอย่างต่ำครับ
พอใจกับหุ่นตัวเองแค่ไหนอยากเพิ่มอยากลดอะไรมีอะไรที่ต้องการและไม่ต้องการ
ที่ไม่ต้องการคงจะเป็นไอใบหน้านี้ครับแก้มไม่ต้องการแก้มครับแต่ว่า ไอส่วนที่เพิ่มทุกส่วนเลยครับ <laughs> ไม่ค่อยมี คือไม่อยากใหญ่เพิ่มแต่ว่าอยากมีกล้ามท้องให้เยอะ แล้วก็ อยากมีกล้ามหน้าอกให้แบบมันกว้างๆเงี้ยครับจะได้แบบดูแมนๆไม่ดูแบบ กองเงี้ยครับเดี๋ยวไปดูอัพยกบ้างดีกว่าครับเครื่องเดียวกันนี่แหละครับ
ปาดเหงื่อครับเขายกสบายแต่ผมไม่สบายครับ
ทำไมเก่งกัน
เก่งไงครับให้มันถูกส่วนไง ก็ หลังเรียนนะครับจันทร์พุธศุกร์ครับ จะมา อาทิตย์ละ3 วันครับ แล้วก็มาอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่
อยากเพิ่มหมดเลยครับ ตอนนี้ ก่อนจะมาเล่นเนี่ยผมหนัก51ครับ อยากได้สัก60อะ เพิ่มอีก6 โลครับ เป้าหมายของผม
ไปไหนครับ
ครับตอนนี้ก็กำลังจะไปเล่นอีกท่าหนึ่งนะครับ คาดว่าจะเป็น ตัวนี้ครับ น้องการสนใจจะเล่นได้ไหมครับ
เดี๋ยวให้ พี่ฮอปเล่นก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวคอยดูเป็นกำลังใจให้ห่างๆ
ครับ
Check my curtain and I pay the dollar. Psychic rings, what's up, holla? Text the address, I see.
เล่นเครื่องนี้นะครับก็ <laughs> อยากให้ ท้อง แลดูมีกล้ามเนื้อครับเพราะว่าการพุง <laughs> มีพุงครับก็เลย อยากเล่นเพื่อ
ขออีกเครื่องนะครับของ
ไม่ให้ อ้วนจนเกินไปครับก็เลยพยายามเล่นอะไรที่มันรู้สึกว่าทำให้ตัวเองผอมลงได้ <laughs> ครับ เอาไปดูพี่แบงค์ดีกว่าครับ
มานะคุณแบงค์
เดี๋ยวก่อน
3 2
Check my curtain and I pay the dollar. Psychic rings, what's up, holla? Text the address, I see you later.
อันนี้ก็คือเพิ่มหน้าอกนะครับ เพราะว่าจะได้เดินหลังตรงนะครับ หน้าอกได้เดินหลังตรงแล้วก็ดู smart มากยิ่งขึ้นนะครับ ครับตอนนี้นะครับแบงก์ก็กำลังจะมาตอบคอมเมนต์นะครับใน Facebook นะครับที่แฟนคลับเขาก็คอมเมนต์แบงค์มานะครับ ขอบคุณทุกคนครับ คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ
คิดว่าขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอยเชียร์แล้วก็ติดตามกันมาตลอดนะครับ แล้วก็ ยังไงก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ติดตามกันทุกๆวันในเท็มโป-โป้แล้วกันนะครับ สู้ๆครับ
จากครั้งที่แล้วนะครับมีผู้ชายทั้งหมด4คนที่มาซ้อมนะครับขาด1คนรู้ไหมครับว่าคือใครนั่นก็คือน้องกันนั่นเองครับ <laughs> วันนี้นะครับเหตุผลที่ผมนัดเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมจะมาซ้อมให้เขาในฐานะที่ผมเนี่ยถือว่าเป็นพี่เลี้ยงของบ้านเท็มโป-โป้ขอทำหน้าที่แทนครูเจแล้วกันครับในการที่จะแนะนำเขาเกี่ยวกับเพลงที่น้องร้องนั่นคือเพลงอะไรครับ
ระยะทำใจครับ
แน่ ระยะทำใจเป็นยังไงบ้างไหนอาทิตย์ที่แล้วไปไหนมา
อ๋อก็ต้องไปเรียนมหาลัยต่อครับก็เลยไม่มีโอกาสได้มาถ่ายกับเพื่อนๆ
อ๋อหลังจากที่น้องโดดไปเยอะแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลย
ไม่มี <laughs> มันเต็มแล้วโดดไม่ได้
อ๋อโดดเต็มแล้วก็เลยโดดไม่ได้แล้วก็เลยไม่ได้อ่ะเอาเป็นว่าเรามาคุยกันเรื่องเพลงดีกว่าตอนนี้เพลงไปถึงไหนแล้วได้ซ้อมมาบ้างปะ
ใช่ ซ้อมเยอะเลยครับอาทิตย์นี้เพราะว่า
แล้วครูเจเขาแนะนำอะไรบ้างก่อน
อ๋อครูเจเหรอครับก็ แนะนำเรื่องของก็เรื่องเดิมครับเรื่องรูปปากของกันที่อยากให้เวลาการร้องแล้วเป็นตัวอูมากขึ้นเพราะว่าครูเจบอกว่าการ
อ๋อแล้วอีใช่ไหม
ใช่
ก็คือเวลาร้องแล้วปากแบะนั่นเอง
ใช่ใช่
แต่ครูเจก็บอกให้เราร้องปากตัวอูใช่ไหมแล้วได้ไปซ้อมบ้างปะ
ซ้อมครับก็พยายามทำอย่างที่ครูเจบอก
ง่ายๆเอาว่า
ให้พี่เจดูเลย
เดี๋ยวเปิดเพลงแล้วก็ซ้อมดูด้วยกันโอเคนะ
ซ้อมให้ดู
อันนี้ใช้ไปไหน
อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร
มีปัญหาเรื่องเสียงหลบเสียงเมกใช่ไหม
ใช่
ปากก็ยังเป็นตัว E อยู่เหมือนเดิม
หรอ
การร้องก็ยังแบบ
พี่พอเปิด
คือการจะเป็นตอน E ตอนไหนรู้ป่ะการจะ E ตอนที่การแบบ ถึงท่อนฮุกอ่ะ
อีกนานไหม
น้องซ้อมกับเปียโนก็ได้นะ ถ้าจะเปิดเปียโนให้น้องลองไล่คีย์ลองซ้อมลูกปากอะไรอย่างเงี้ย
ยากไป
อ้าวเธอทำไม่ได้หรอ
ได้
เธอเรียนมานะ
ถ้าจะเล่นเราไม่มีเก้าอี้
เอางี้ พูดถึงอารมณ์เพลงก่อนดีกว่า คือเมื่อกี้ตอนที่การร้องอ่ะมีความรู้สึกว่าการยิ้มยิ้มแบบเล่นๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเวลาร้องจริงๆแล้วเนี่ยคือมันต้องแบบเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเป็นการรอคอยที่แบบว่าแสนยาวนานเหลือเกิน เป็นการรอคอยที่เหมือนกับว่า เราพร้อม
อ๋อจะให้อารมณ์จริงเลยใช่ไหม
จะให้แบบเป็นอารมณ์จริง อาจจะแบบบิ้วด้วยการปิดไฟไหมหรือว่าอะไรไหมหรือว่าการอยากจะถ่ายทอดเพลงนี้ยังไงเราปิดไฟไหมเพราะว่าเราพี่ก็เคยได้ยินเทคนิคของการมาเหมือนกันว่าคุณนิกเคยบอกว่าการเวลาร้องเพลง อาจจะขอปิดไฟเพราะต้องการบิวอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
จริงป่ะ
ลองดูว่า
นิดนึงเลยลองปิดดวงหนึ่งแล้วกัน
ลองปิด
จะเห็นหรือเปล่า
บิวบิวปากเป็นตัวโออย่าลืมนะ เวลาร้องเวลาถึงท่อนฮุกแล้วก็อย่าฉีกปาก เพราะว่าเหมือนกับมันเกร็งแล้วก็จะฉีกปากออก ระวังตรงนี้นิดนึง
เจ็บ และจริงๆก็พร้อมจะไป แต่วันนี้ เธอเป็นคนที่ขอให้รอ อีกครั้ง ที่จะยอมเธอแม้ใจมันจะท้อ กับการต้องรอให้เธอนั้นเคลียร์เรื่องเขา ลม อยู่ลำพังเพราะหวังลมลง กับเหตุผล ที่เธอเป็นคนพูดให้ดีใจ กับเขา ที่คบทุกวันมันเหมือนทนกันไป อยู่ในระยะทำใจในการเลิกลา อีกนานไหมเธอจะทำใจได้หรือเปล่า หากว่ามันยืดยาว แล้วฉันต้องทำเช่นไร ที่มันท้อไม่ใช่ต้องรอถึงเมื่อไร แต่กลัวเธอไม่ตัดใจ สุดท้ายคนรอไม่เหลืออะไรยิ่งซ้ำเติมความเสียใจคนที่มันรักเธอ